ธานี ท่านเชิดศักดิ์โภคกุลกานนท์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ท่านพระนันท์บุญมานัทนายอำเภอศรีเมืองใหม่ ท่านหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารสถานศึกษา แขกผู้มีเกียรติตลอดจนพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอศรีใหม่ที่เคารพทุกท่านครับ ผมธวัชชัยรุ่งเรืองชัยทองครับนายกเทศมนตรีตำบลศรีเมืองใหม่ในนามของคณะผู้บริหารพนักงานเทศบาล และสมาชิกสภาเทศบาลและประชาชนในเขตเทศบาลตำบลศรีเมืองใหม่ ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีท่านว่าที่ร้อยตรีกรกฎประเสริฐวงศ์ที่ได้เกียรตินะครับเป็นอย่างสูงยิ่งมาเป็นประธานนะครับเนื่องในการจัดงานประเพณีลอยกระทงประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของเทศบาลตำบลศรีใหม่ณอ่างเก็บน้ำร่องคำมะจอกในวันนี้ด้วยเทศบาลตำบล
กับเรียน ท่านเชิดศักดิ์โภคกุลกานนท์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ท่านนายอำเภอศรีเมืองใหม่ ครับท่านธวัชชัยรุ่งเรืองชัยทองนายกเทศมนตรีตำบลศรีเมืองใหม่ คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล คณะราชการและพี่น้องประชาชนชาวอำเภอศรีเมืองใหม่ที่เคารพทุกท่านครับ กระผมว่าที่ร้อยตรีกรกฎประเสริฐวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติ เชิญมาเป็นประธานเนื่องในโครงการจัดงานประเพณีลอยกระทงประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในวันนี้ จากการกล่าวรายงาน จึงทำให้ผมได้ทราบถึงความสำคัญของการจัดงานในครั้งนี้ซึ่งเป็นประเพณีลอยกระทง ของเทศบาลศรีเมืองใหม่ ปีนี้ตรงกับวันพุธที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือเป็นอีกหนึ่งประเพณีสำคัญของคนไทยที่ได้ปฏิบัติสืบทอดกันมายาวนาน ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือน สิบสอง ของทุกปี เพื่อนำกระทงที่ประดิษฐ์จากวัสดุธรรมชาติ ไปลอยตามแม่น้ำและแหล่งน้ำเพื่อขอขมาต่อพระแม่คงคา สำหรับคนไทยเชื่อว่าประเพณีลอยกระทงที่คนไทยคุ้นเคยกันมากที่สุด เป็นตำนานที่นางนพมาศลอยกระทง เป็นเรื่องเล่าถึงตำนานที่ยึดถือตามตำรา ท้าวศรีจุฬาลักษณ์ที่เชื่อว่านางนพมาศเป็นพระสนมของพระร่วง